ซึ่งได้มาร่วมกันแถลงข่าว โดยเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 กองสืบสวนปราบปรามกรมศุลกากรได้เข้า
อย่างที่น้องเขาพูดไปหมดแล้วนะคือก็เป็นการจับกลุ่มเคสใหญ่ สำหรับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์สำหรับของปีนี้เลยคือเราไม่ได้จับเยอะขนาดนี้มา นานแล้วพอสมควรเพราะว่าเสียหายทางเศรษฐกิจ150 ล้าน ของประมาณแสนชิ้นมีทุกยี่ห้อ ที่เราแถลงช้านิดนึงเพราะเราต้องเชิญเจ้าของสิทธิ์ตัวแทนสิทธิ์เข้ามาชี้ว่าเฮ้ยมันเป็นของปลอมเป็นของละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาตามขั้นตอนตามกฎหมายฮะ ก็อันนี้เราขอหมายศาลไปค้นโกดัง อยู่แถวสมุทรสาคร ก็ได้จำนวนมาก ถามว่าอันนี้ต้องดำเนินการอย่างไรต่ออันนี้ก็ต้องไปทำลายใช่ไหมตามขั้นตอนเพื่อไม่ให้ของนี้กลับไปสู่สังคม นี่ ว่าไงมึง ของใครกุชชี่อ้าวของโค้ช เจ้าของสิทธิ์ นะนี่ก็เป็นการการันตีว่าเจ้าของสิทธิ์เข้ามาชี้สิทธิ์แล้วก็ มาละเมิดลิขสิทธิ์เขาซึ่งเป็นตัวแทนสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายก็การกระทำโดยการลักลอบเข้ามาหลีกเลี่ยงหรือว่ารับไว้ซึ่งนำ เอาไปจำหน่ายเนี่ยก็เป็นการผิดพระราชบัญญัติศุลกากรครับ ก็มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจประมาณ150 ล้านบาทนะครับ ยกหน่อยยกหน่อย คนละสีเลยนะ
แค่แต่ก็เท่านั้นพอแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหมว่านอนง่ายนะ หน่อยครับ เราทำงานบูรณาการกันอยู่แล้วระหว่างหน่วยงานนะฮะก็ ทำเต็มที่อ่ะเดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราละเลยนู่นนี่นั่นไม่ละเลยเราจับจำนวนเกือบล้านชิ้นอย่างเงี้ย คือมันมาก็หลากหลายเพียงแต่ว่าจะให้เราแถลงครั้งที่จับก็ไม่ใช่ก็รวมแถลงเลย
มาเนี่ยก็เป็นที่โด่งดังที่ทั่วโลกคือเขาใช้เวลานานมาก ทีเนี้ยค่ะในการที่เครื่องหมายการค้าเนี่ยเราได้จดเครื่องหมายการค้าไว้ที่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยดังนั้นต้องเรียกความคุ้มครองนะคะ ในเรื่องของความเสียหายเนี่ยต้องเสียหายอยู่แล้ว ในเรื่องของสร้างมูลค่าเรื่องของมูลค่าความเสียหายที่ทำให้ ประชาชนนะคะหลงเชื่อว่าเอ๊ะสินค้าประเภทนี้ทำไมมันใกล้เคียงกันเป็นของปลอมหรือของแท้ทำให้ประชาชนเนี่ยค่ะเข้าใจว่าทำไมมันเหมือนกันได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่มูลค่าของแบรนด์นะคะมูลค่าลดลงด้วยความที่มีการปลอมเยอะ แล้วก็อีกทั้งหนึ่งนะคะมันสร้างความเสียหายให้กับทางแบรนด์ด้วยความที่เขาสร้างแบรนด์เป็นที่ตระหนักของทางทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
ครับตรงนี้เรามองยังไงครับว่าจับยังไงก็จับไม่หมดเนี่ยเรามองว่ากฎหมายมันอ่อนไปหรือว่ายังไงไหมครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้บอกว่ากฎหมายอ่อนไปหรือเปล่าค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยทุกหน่วยงานของประเทศไทยในเรื่องของ enforcement เนี่ยก็มีการ มอนิเตอร์ในเรื่องของสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็สินค้าที่ก็ละเมิดเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วนะคะด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยด้วยของทางแบรนด์เนี่ยเขามีการที่หลังจากที่มีโควิดนะคะ นักท่องเที่ยวก็กลับมาในประเทศไทยใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มมีของปลอมเนี่ยเข้ามาขายที่ตามท้องตลาดแล้วก็ทั้งนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ทางแบรนด์นะคะที่เขาตระหนักมากที่สุดก็คือเรื่องของออนไลน์นะคะที่มีการขายตามพวก Facebook TikTok แล้วก็หรือว่า Facebook Live หรือทุกช่องทางทางออนไลน์ทีนี้ค่ะทางหน่วยงานของทางประเทศไทยนะคะพวกหน่วยงานทางรัฐบาลทาง ก็กลุ่มในเรื่องของการที่มอนิเตอร์อยู่ในเคสของในทางออนไลน์ด้วยการช่วยกันที่จะกวาดล้างเรื่องของสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าค่ะ
ปีนึงนี่มีความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
เยอะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วแต่เคสอย่างอันนี้เป็น
ตัวเลขกลม
ใช่อันนี้ไม่สามารถที่ใช่ใช่เพราะว่านี่เป็นของเคสศุลกากรจริงๆแล้วต่อปีเนี่ยจริงๆแล้วทางหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการจัดของ annual destruction ceremony อยู่แล้วทุกๆปีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปีหนึ่งก็จะมีการจัดเพื่อที่เชิญหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเรื่องของทำลายของกลางแล้วก็ทางแบรนด์อื่นๆก็เข้ามาร่วมงานด้วยค่ะก็ทุกๆปีเนี่ยก็มีงานทำลายของกลางอันนี้เป็นของศุลกากรค่ะค่ะ
ตรงนี้มีอะไรฝากบอกทางศุลกากรไหมครับขอบคุณในการเข้มงวด
ค่ะก็ขอขอบคุณทางศุลกากรมานะคะที่ ช่วยกันกวาดล้างแล้วก็ช่วยกันปราบปรามแล้วก็สกัดกั้นในสินค้าที่เป็นละเมิดลิขสิทธิ์และละเมิดเครื่องหมายการค้าค่ะเพื่อที่ให้ประเทศไทยก็เหมือนด้วยความที่มันสอดคล้องกับ TRIPS Agreement ด้วยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยได้มีร่างของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราก็อยู่ในภายใต้ของ เป็นของ USPTO ค่ะด้วยเหมือนกันค่ะ